สวัสดีครับ khaek DIY ครับ นี่พามาเบิ่งความคืบหน้าของบ้านนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ ข้างหลังก็ติดกระจก ใส่ประตูเรียบร้อยนะครับ เหลืองานเก็บฝ้า พาไปเบิ่งข้างในนะครับ กำลังขึ้นโครงฝ้าครับ ระบบไฟก็ใส่ท่อเดินไว้เหลือสอดสายนะครับข้างนอก ไฟบ้านหลังนี้อยากหลายแน่อยู่ครับ มาเบิ่งในห้องน้ำนะครับ ทางกะปูเรียบร้อย ปูกระเบื้องไปแล้วไปหมาดๆ นะครับ ฝ้า เหลือเก็บรายละเอียดฝ้าครับ ไฟก็หย่อนไว้ ครับ พามาเบิ่งความคืบหน้าส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งตอนเฮ็ดฝ้าแล้วครับ ว่ามันจะสวยงามส่ำใดนะครับ ฝ้าจะเป็นสิ บ่แม่นฝ้าเรียบ ฝ้าเรียบ แต่ว่าไปตามแนวขาวนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นอยู่นิดนึงครับ บรรยากาศข้างหลังนะครับ มันปลูกไปกำลังป่ง ที่ช่วงบรรยากาศค่ำๆ นะครับ 6 โมงแลง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วก็จะก่อนนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งความคืบหน้าอีกเทื่อหนึ่ง สวัสดีครับ